สวัสดีครับ มาพบกับลุงรงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ หลังจากเสร็จงานแล้ว ลุงจะพามาชม ปั๊มน้ำที่ใช้ภายในสวนนะครับ นี่ก็เป็น ท่อเมน ขึ้นไปข้างบนนะครับ ออกมาจากตัวปั๊ม เราจะไป ด้วย เรือดำน้ำของเราเนี่ยแหละครับ ก็ ระยะทาง เหมือนท่อหน้าปั๊มนะครับ ท่อ PE ขนาด 3 นิ้ว ออกจากหน้าปั๊มมา คือ PE เส้นหนึ่งนี้เขาจะมีความยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ ส่วน ตรงนี้คือท่อพยุงที่เรา ทำไว้ เพื่อพยุงให้ PE มันจมนะครับ เราจะมัดพยุงไว้เป็นระยะระยะ ท่อ PE ท่อพยุงนี้เราใช้ประมาณ น่าจะ ท่อ 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว ก็ตัดท้ายหัวบานออกก็ใส่หัวอุดไปนะครับ ใส่หัวอุดไว้ประมาณนี้ ก็ ใส่ทั้งหมด 6 ท่อน ก็เดินสายไฟแล้วก็ สายจ่ายน้ำปุ๋ยไปด้วย คือ ประมาณ ท่อ4 หุ่นนะครับ ตรงนี้ก็คือมัน อยู่มานานนะครับ จนหญ้าขึ้นมาเกาะ ใกล้จะเป็นป่าแล้ว รวมทั้งแพมอเตอร์ด้วย โดน ไม่รู้หญ้ามันมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ ถึงขั้นกับหญ้าขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวก็รกเนี่ยลุงต้อง มาดึงออกนะครับ สำหรับปั๊ม น้ำที่เราใช้นี่ก็ จะเป็นการ ชนปั๊มนะครับ คือจะแบ่งเป็นเมน2ตัว ทำชนกัน คือ ดูดขึ้นมาแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งส่งนะครับ กลายเป็นปั๊ม4ตัว ดูปั๊มขนาดกี่แรง ปั๊ม3แรงม้า3นิ้วนะครับ ที่เราใช้อยู่ ก็จะชนกันในลักษณะนี้ ก็คือว่าดูดขึ้นมา แล้วให้อีกตัวหนึ่งก็ดูดส่งไปอีก แล้วก็ออกท่อ PE 3 นิ้วออกไป ส่วนแพก็ทำโครงสร้างใหญ่เลยนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเขา ใช้ปั๊มนี่เขาก็จะดูดแล้วก็เอา จากตัวเดียวเนี่ยไปก็น่าจะเพียงพอนะแต่นี่ก็คือว่าต้องการจะให้น้ำมันแรงขึ้นนะครับ ก็เลย ชนปั๊ม เข้าไป2ทางเลย ตรงหัวกะโหลกมันก็ จะเป็น จะใส่ผ้าตาข่ายไว้นะครับ ตรงข้างในเนี่ย สงสัยจะรั่วหมดแล้วมั้งตรง เพื่อ กอง เศษขยะเศษฝุ่นเศษผงไว้นะครับ ก็จะเข้ามา ส่วนไอ้ท่อเล็กๆ สี่หุ่นที่เห็นนี่ก็คือ ท่อจ่ายน้ำปุ๋ยนะครับ ก็คือว่า เวลาเราจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยน้ำปุ๋ยมา ถึงเวลามันก็ดูดขึ้นไป ตามการเปิดวาล์วจากข้างบนนะครับ ส่วน ทุ่นนี้ก็จะใช้ท่อ 4 นิ้ว ตัด หัวอุด แล้วก็มี มันไม่พอนะครับ ใส่ไปกี่อันแล้วเนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 ท่อน ยังไม่ลอยนะ เนื่องจากว่ามันหนักโครงสร้างแล้วก็หนักปั๊มด้วย ก็เลยต้องใส่ทุ่นขนาดนี้นะครับ ข้างละ 17 ท่อน เพื่อพยุง อันนี้ก็มีหลังคา กันน้ำ กันฝน เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนมานะครับ ส่วนสายเชือกนี่เราก็คือเป็นสายสมอนะครับ สมอคือว่าจะทิ้งสมอ ไว้ไม่ให้แพมันลอยนะครับ ก็ ลุงมาถ่ายคลิปเพื่อให้ ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับ คนอยาก ทำไม สวนทุเรียนเนี่ยเขาใช้ปั๊มอะไรยังไง ถ้ามีงบประมาณเยอะๆก็จะทำแบบนี้ ก็ได้นะครับ ถ้าเรางบน้อยเราก็แค่ใช้มอเตอร์แค่ข้างละตัวอันนี้ ใช้4ตัวก็เพราะว่า ทำเมนสองเส้นนะครับ ก็คือ เมนเส้นหนึ่งก็ผ่ากลางสวนไป อีกเมนอีกอันนึงก็เข้าหัวสวนนะครับ มันก็ทำให้น้ำเราแรงขึ้นแล้วก็ ทำให้ เราไม่เสียเวลาในการรดน้ำนะครับ ก็ประหยัดเวลาไป ครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีมอเตอร์หลายตัวนะครับ แล้วสายไฟแล้วก็เดินลงมาตามน้ำลงมาเลย แต่มันก็ ทำแบบนี้ก็ งบประมาณก็ สูงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันหมดงบเท่าไหร่แต่ก็ น่าจะ 4-5 หมื่นอยู่พอได้นะครับ เห็นแค่นี้ ท่อ PE แล้วก็ ไปจนถึง พอ หลุดจาก PE ไปนี่ก็จะเป็นขยายท่อ ภายในสวนนี่เราจะใช้เป็น 4 นิ้วนะครับ เดี๋ยววันหลังลุงจะไป ถ่ายดูเนาะไอตอน เปิดวาล์ว ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สาย PE จะใช้ขีดสีฟ้านะครับ PE ไม่รู้สีฟ้าน่าจะทนกว่าเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สีฟ้าน่าจะหนากว่า คือ ทำไมถึงไม่ใช้สายอ่อน ก็คือเวลาสายอ่อนเราถูกแสงแดดนะครับ มันจะกรอบนะครับ เหมือนท่อ PVC เหมือนกัน ถ้าโดนแดดนี่เนี่ยนะครับมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพราะว่ามันโดนแดดมาหลายแดดแล้ว อันนี้ โดนแดดไปโดนแดดมามันกรอบมันสามารถแตกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PE แล้วจะอยู่ได้นานนะครับ ไม่ค่อยแตกไม่ค่อย เสื่อมสภาพหนึ่งรถเหยียบก็ แค่แบนครับไม่แตกครับสำหรับ PE นะ เป็น PVC ก็แล้วแต่เกรดก็มีแตกบ้าง แต่เป็น PE นี่ มันหนามันยืดหยุ่น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พอดีอากาศมันร้อนเนาะ ตกเย็นมาเดี๋ยวลุงมาเล่นน้ำสักหน่อย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะค่อยพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ